ครับ วันนี้ก็ มาเจอสูบปลาครับ ครับผม ครับผมครับผม อันนี้ อันนี้บ่อพันปีอ่ะบ่อพันปี
นี่บ่อพันปี บ่อล้านปี
เออ วันนี้ลูกหลานมาจากกรุงเทพ มีพญานาคครับมีพญานาคนะ <laughs> โอ้ปลาซิวเยอะมากปลาซิวอ่ะ จะไอโมกลา โมกลา อ่า โอ้ปลาซิวเยอะแยะเลยไปหมดเลย ปลาซิวอ่ะ เยอะมาก
อันนู้นอะไรจะมา โคตรอะไรเลี้ยง จะว่าดูอะไรจะมาบาน
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมีตัวใหญ่ไหม
จะว่าดูอะไรจะมาบานนี่นี่ เดินไหม
ปลาดุกเยอะมาก มีแต่ปลาดุก ไตรเนจะตีเลย ตัวใหญ่ได้กี่ตัวตัวใหญ่อะ เท่าแขนอะ
กี่ได้สองสองตัว
สองตัวคุ้มแล้ว
ตัวโลตัวโลได้สองสามตัว
สองตัวก็คุ้มแล้วเนาะตา ตัวใหญ่อย่าเอาเยอะ
โซ่โซ่ปลาเหมาหน่อย
ชับซูบเหรอ กดเจ้าโมมาเลย
<laughs>
โคตรไรจังหวะจะลัง ลงปลาซิวเยอะแยะเลยดิ
ผมว่าครับโลกเลยกรอให้ตรงนี้ กายกายเพราะเราคุยรู้เรื่องพวก เฮ้ เออ
ปลาซิวตาปลาซิว อันนี้แหละ อันนี้แหละ
เล็กแล้ว
นี่ครับนี่โอ้โห เอาไปขายเลยบ่นี่
เอาไปแดก
<laughs> อันนี้ก็เยอะแยะแล้วครับ บ้าน ลูกหลานมาจากกรุงเทพ บ้านเรา หาปลาให้ลูกหลานกิน นี่ เดี๋ยวไปดูในถังครับ คัดไซส์คัดไซส์ ตัวใหญ่ อันนี้กิโลเท่าไหร่
ตลาด กี่ร้อย
ทุกวันนะ โอ้โห ปลายากเหมือนทุกวันก็ต้องเพลงเลยเนาะ
ปลาหมอนี่ ปลาหมอปลาหมอ
อันนี้หมอเลี้ยง หลุดมาจากเจ้าอื่นบ่ <laughs> เราเราไม่ต้องลงทุนเลยนะ <laughs> ครับนี่บรรยากาศบ้านเรา ใกล้ๆปีใหม่ก็เกือบทุกบ้านครับ ลูกหลานมา ก็สำรองปลาไว้ที่บ้านที่นา พากันมาวิทย์มาจับ แล้วก็ตอนเย็นก็นั่งล้อมวงกินข้าว เป็นประเพณี ครับ ขอบคุณครับที่รับชมช่องผมครับแค่นี้แหละวันนี้